คอหวยแห่ขอโชคหลวงพ่อสมหวังเขย่าเซียมซีอธิษฐานขอเลขเด็ด หล่นมาชัดจัดหนักงวดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านนะคะแห่กราบไหว้หลวงพ่อสมหวังนะคะ ที่วัดกลางบางพระนะคะเขย่าเซียมซีไม่พลาดได้เลขเด็ดกลับไปลุ้นนะคะ ที่บริเวณวัดกลางบางพระนะคะ หรือหลายๆคนเรียกว่าวัดหลวงพ่อสมหวังนะคะ อยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ พบว่าก่อนวันหวยออกนะคะใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ มีนักเสี่ยงโชคคนชอบตัวเลขเดินทางไปที่วัดไปขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ จุดมุ่งหมายคือการไปขอโชคขอลาภกับหลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัยที่มีความสูงกว่า 30 เมตรนะคะ โดยหนึ่งในผู้ที่ไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภคือนายณัฐนันท์อายุ 25 ปีอาชีพรับจ้างบ้านอยู่ดอนยายหอมอำเภอเมืองนครปฐมนะคะ เป็นหนึ่งในผู้ที่ไปขอพรขอโชคขอลาภได้พาครอบครัวเดินทางไปกราบไหว้หลวงพ่อสมหวัง เขาบอกว่าเขามีอาชีพรับจ้างทั่วไปเมื่อมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เข้ามาทำให้การงานการเงินฝืดไม่คล่องเหมือนเดิม แต่ยังต้องรับภาระค่าใช้จ่ายภายในบ้านอยู่ จึงอยากได้โชคได้ลาภแล้วก็มีงานเพิ่มนะคะ จึงมาพึ่งบารมีของหลวงพ่อสมหวังนะคะ โดยเขาได้พาครอบครัวไปจุดธูปถวายดอกไม้ธูปเทียนตั้งจิตอธิษฐานและก็บนบานศาลกล่าวนะคะ จากนั้นเขาก็นำแผ่นทองไปปิดที่พระหัตถ์ของหลวงพ่อสมหวังยกมือพนมกล่าวขอพรขอโชคขอลาภในครั้งนี้นะคะ ตั้งใจมาขอโชคขอลาภขอการของาน ขอเงินและเพราะครอบครัวยากจนเขาบอกอย่างนี้นะคะ หากสมหวังดังคำขอนะคะ จะนำแห้วหรือสมหวังที่หลวงพ่อสมหวังท่านชอบนะคะ มาถวายให้ 100 กิโลก่อนที่จะเขย่าเซียมซีนะคะ หมายหล่นมา 3 อันนะคะ ได้หมายเลข 620 แล้วก็ 25 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ เขาโชว์ให้ดูแบบนี้นะคะ 620 แล้วก็ 25 นะคะ นี่เลยนะคะ พอโชว์เสร็จเขาก็กล่าวคำสาบานอีกครั้งจะทำตามที่สัญญาไว้นะคะ ก่อนที่จะเดินไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงต่างๆที่ขายอยู่ในวัดนะคะ นี่เลยนะคะ ไปขอโชคหลวงพ่อสมหวังนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ สวัสดีค่ะ